สวัสดีค่ะ ใจหายมาก พล ตัณฑเสถียร ป้าแจ๋ว เศร้าร่วมอาลัยพี่วิคเตอร์ ไม่ต้องเจ็บปวดอีกต่อไป ต่างก็ใจหายมากเมื่อทราบข่าว พล ตัณฑเสถียร ป้าแจ๋ว เศร้าร่วมอาลัยพี่วิคเตอร์ คนบันเทิงทั้งผู้จัดนักแสดง ต่างร่วมอาลัยไม่ต้องเจ็บปวดอีกต่อไป คนบันเทิงใจหายโพสต์เศร้าร่วมอาลัยพี่วิคเตอร์ โดยป้าแจ๋วผู้กำกับและผู้จัดละครชื่อดังโพสต์ภาพ พร้อมข้อความใจหายอาลัยว่า ใจหายเมื่อทราบข่าวกราบลาพี่วิคเตอร์ ด้วยความอาลัย ขอบคุณที่เอ็นดูน้องตลอดหลายปีที่ผ่านมา โดยมีทั้งผู้จัดและนักแสดงก็มาร่วมแสดงความอาลัย นก จริยาก็เข้ามาคอมเมนต์ พี่วิคเตอร์ พี่ชายใจดีของพวกเรา ปิ่น ณัฐนันท์ ผู้จัดละครชื่อดังก็คอมเมนต์เช่นกันว่า ใจหาย เป็นพี่ชายที่ใจดีมากๆ ไปเยี่ยมเมื่อเดือนที่แล้วยังมีความหวังและยังสู้ แต่ก็จากพวกเราไปอยู่บนสวรรค์แล้วตอนนี้ ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องปวดอีกต่อไปนะพี่วิคเตอร์ เป็นต้น ขณะที่พล ตัณฑเสถียรก็โพสต์ภาพ พร้อมข้อความอาลัยลา เช่นกันว่า ขอกราบลาพี่วิคเตอร์ครับ ทราบว่าพี่วิคเตอร์ไม่สบายมาระยะหนึ่งแล้ว ก่อนหน้านี้ไม่นานมาก ยังได้รับคำทักทายมาจากพี่วิคเตอร์อยู่เลย ใจหายมากครับ ขอให้พี่วิคเตอร์ไปสู่ที่ที่สวยงาม ไม่ต้องเจ็บป่วยทรมานอีก ดีใจที่ได้รู้จักกัน ขอบคุณที่ให้ความเอ็นดูพลเสมอมาครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณข่าวสดค่ะ